เดี๋ยว เดี๋ยว รอคนดูก่อน
คนดูนะครับ
อ่า มีหนึ่งมีสองเข้ามาแล้ว อ่าทักทายคนดูหน่อย
กดผ่านกดผ่านก็ได้เลย
ทักทายคนดูหน่อย
สวัสดีครับทักทายคนดูครับ
สวัสดีครับ สวัสดีหกสิบสี่คนนะครับ
ร้อยเก้าแล้วเก้าสิบห้าคน
อ๋อร้อยเก้าสิบห้าคนแล้วนะครับ
เอาอ่านหน่อย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
สวัสดีสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีหน่อย
ขยันพิมพ์
อยู่ที่หน้าเตานะครับบอระบือนะครับ
ร้านหน้าเตานะครับ
เราถ่ายอะไรเสร็จแล้ว
เราเพิ่งถ่าย ครุฑานาคีสองนะครับ
อีพีสองนะครับ
อีพีสองที่ทุกคน
รอติดตามชมด้วยนะครับ
ทุกคนรอคอยมาตั้งนาน
ที่รอคอยมา ทำอะไร
ทำอะไร
กันคะ กินชาบูครับ
วันนี้อยู่กับหลายคนแล้วครับอยู่กับ พี่เจียวพี่ตาแล้วก็เฮียเฟิร์สนะครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์นะเฟิร์ส
ฮะ ทักทายหน่อย
ไม่เห็นครับ เอาขึ้นอีกครับ นะ
สวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ ผม ผมจีเรินพี่เฟิร์สปีกแดงครับทรงผมใหม่ครับ
ผมกีตาร์ครับ
ทรงผมใหม่ครับ กระโปรงครับ
แล้ว
ไม่รู้ว่าทรงอะไรครับบอกช่าง
ใจเย็นพี่ต้าใจเย็นมานะ
ไม่ไหวแล้วครับหิวข้าวครับ
ช่อง ปล่อยเปีย
ชาบูยวน บาระบือ กินก่อนเลย เลย กินก่อนเลยกินก่อนเลย
อ่าเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวซื้อต่อนะครับ ให้พอกอไปนะครับ
กินอยู่บาระบือแล้ว
ที่บ้านนั่งใกล้พี่เจียวเหรอครับ ไม่ครับ นั่งใกล้พี่แจ๊คครับ
กูพามันกิน
แจ็คไปอยู่ทางนี้สิ
พี่แจ็คไปนั่งกับพี่เจลสิ
พี่แจ๊คมาข้างพี่โอ
เออมันถ่ายทอดยาก
ไปเลย
มันเกี่ยวยังกันนะ
ไม่นั่งเหมือนฝรั่ง
ก็มันอยู่อย่างนี้ไงมันทางแล้วก็เวลาหันไปมันก็ดูได้หมด
ขอบคุณครับ เหมือนฝรั่งแดงเลยครับ คนไทยเนี่ย
เออไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ยุวุ่น
ไปแม่แจ็คไปแม่ลูกมา
มันถ่ายทอดยาก
แล้วมีก่อน
มันต้องเป็นแนวนอน ไปอยู่ฟังคุณ
เอองูดังนี่เนี่ย
เวลาถ่ายไปทางนี้มันจะได้เห็นหมดทุกคน
เนี่ยเขาแผน
กินน้ำแน่มากครับ
ไม่
กูล่ะอีหลี
เป้ายากเสีย
เขาแผนกูล่ะ
เจ้าที่บ้านขอบคุณครับ
บอมันไม่แผนหรอก
ต้องมีแนวแซวล่ะอีหลี
บ้าเหรอ
มันถูอยู่ห่างกันถูกเชียว
เออเรื่องมันยากไงเวลาหันมันจะหันไปทางนี้
ต้า
ไปเร็วๆ
กะดีหันมาปากหรือเขาน่ะ
รู้สิ บอมันจะหันมาหามันทีเดียวตอนมันจะหัน เวลาพูดคุยมันจะได้หันอย่างเงี้ยแล้วให้พูดคุยกันไป
แต่นายเนาะ
คือไปเห็นหงเลยเพื่อน
ไม่หลับไม่นอนครับ
ไม่อยากไม่นอนฮะ กินอย่างเดียว
พูดนะเอาเก้าอี้ไปวางเนี่ย แต่นายเนาะกูกระได
เอาถือเราก็อ่านแม่ถือ
ถือเอาหน่อย
ไอ้ผมซื้อสิ
เราก็ แมนเปลี่ยนไปเรื่อยๆเวลาสอง สองสองคนนี้ก็ต้อง
ผมผู้เดียวบ้างครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่านน้ำเจียวน้ำแจงเบิ่งเราก็อ่านแล้วก็ตอบเขา
กีตาร์น่ารัก
โอ้ ย กินอยู่ไสจ้า
เหมาะสมกันแท้เนี่ย ผมมาแล้วโอ้พูดหนาว
สู้ไปไกลเนี่ยสู้ไปไกลเนี่ย
สิบายพี่ฟ้าก็สิบาย
ไอ้ปัง
อย่างก็สวยอยู่
อ๋อผู้ใดว่าคุ้ยเนี่ยนะ การหนักดิครับ
พี่ตะ
พี่ต้ามีแฟนยังคะตอบหน่อยค่ะ
ยังครับ
จับไปครับ
โสดครับโสด
เอ๋ปางนี้
ลองลองยิ่งแจกเลย
เอาดิจูไม่ได้ฟัง
ตอนนี้อยู่ไสบ่ไออยู่
นี่เหรอมันเป็นยา ยาน้ำจิ้มแบบนี้
บารบือครับสารคามจังหวัดสารคาม ไปลักเสือเหลืองก่อนนะ มาเอาครับขายครับ
ร้านโปรโมทร้าน
ประประมูลขายเลยครับนี่ ไอเปียวว่ามาตีบ่ครับ จะแต่งงานกันวันไหนพี่เจียวพี่แจ็ค
โอ้
เร็วๆนี้แหละครับเร็วๆนี้แหละ
เร็วๆนี้ครับ
เนี่ย
เร็วๆนี้แหละ
เอา
แต่งงานกันต้องตอนไหนพี่แจ็ค
เป็นได้อย่าง
แค่นี้อย่างเสร็จเลย
อาการหนัก
เจอแจ็คหันหน้าเข้ากันหน่อย
บ้าเหรอมันต้องง่ายไงเวลา
โสด
ทำหนึ่งว่า
อย่าเพิ่งปิดคลิป <laughs>
ฟังนี่มีหอกอกออยู่หันมา
วิต้าเรียนอยู่รออะไรบรบือวิทยาคารครับ
ผมพี่ด้วยจ้ะ
แต่งตอนนี้เลยครับ รออยู่เอ้ย อยากไปเห็นงานนะมา
ดีละได้ ได้ บอกไปว่าตอนนี้กำลังมากินเลี้ยง
ตอนนี้ก็นั่งมากินเลี้ยงนะครับนี่ครับ
เลี้ยงก่อน ตอนนี้กำลังกินมาเลี้ยงมากินเลี้ยงก่อน
เบื้องครับเบื้องครับเบื้องหน้าไหมครับ
ใช่ครับ
มาเบา
น้ำมันมันแล้วก็เลยมากินเลี้ยงครับ
ละ ปั่นไปเถอะละ
เขาได้สิคิดดีหลีเขาอ่ะเขาได้สิคิดดีหลีแต่พอ
เอากัน
เลี้ยงงานเลี้ยงวันแต่งงานเหรอใช่ครับ
เว้ย
เลี้ยงวันแต่งงานเหรอใช่ครับ
เว้ย
ไปหาชุดที่ไหนไหน
ยี่สิบบาทเข้างานได้ป่ะจ้า ฟรีครับเขาฟรีครับ
นี่ครับ
ให้พี่เจียวกับพี่แจ็คขยับเข้าไปอีกนิดนึงหน่อย
มาหันนะ
หันไปหาเขาที่มันไม่ได้จะคว้างเงิน
หวงกล่องครับ
ยับเขาไหมเขาบอกงี้ก็เฮียเปลี่ยน
เนี่ยขอโลโลติดตามขอโล
เปลี่ยนกลับ
เอา
ขยับนิดนึง
สนิมันไก่มาพอดติ
พี่แจ็คแต่งกับใครกับพี่เจียวครับ
เอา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 
<laughs>
อย่าไปเสือเด้อ
แต่งที่ไหนคะ
บ้านพี่เจมส์ครับบ้านพี่เจมส์
กวนไปสั่นละจ้ะ
บ้านดอนงัว เขาเสียมากอย่างนี้ เอาแต่ตอนนั้น
อีหลีมีแต่คนเสือดิมีแต่คนถามแบบโอ้
แต่ตอนนั้นแจ็คก็ว่าดิไปแต่งอยู่โรงแรมหาดาวท่าน
อยากเห็นหน้าพี่ป้าง
เอาไปกินโรงเรียน
เอาปะ โรงแรมหาดาวครับนะตอนนั้น
เอามันยังตายยังนักข้างกูมา
ที่ว่า จำได้เลยผมจำได้ถึงใจเลยเนี่ย
โรงเรียนหาดาวครับ
สวัสดีครับ
เอาแต่เดี๋ยวนี้โรงแรม โรงเรียนหาดาวเป็นไงวะ
โรงเรียนหาดาวเนี่ย
เป็นยังไง
ดอนมัว อ๋อครับโรงเรียนดอนมัวมันได้บอกว่ามันแต่งอยู่โรงเรียนเข้าไปหรอ เอาไปที่โรงเรียนเข้าเพราะอะไรอยู่เลย มีสมีสนามกว้างขวาง
ไอ้เฟิร์สกินอย่างเดียวแม่งครับไอ้เฟิร์สกินอย่างเดียวครับ บ่มีเฟิร์สครับบ่มีเฟิร์สครับ
เรื่องพระบุตรประจำโรงเรียนเขาเหมือนมาครับ
พี่ต้ากับพี่ต้าเหรอฟังกับพี่ต้า
เป็นมาเลี้ยงฉลอง
เหรอคะ
อ่านอ่านอ่านนะ
อยากให้อยากให้แจ๋วกันจริงๆแต่งกันจริงๆเออ น่ารักพี่ป้าน่ารักขอบคุณครับ พี่ชมพู่กับพี่เปียวไม่มาเหรอพี่ชมพู่กับพี่เปียวไม่ได้มานะครับ พี่เปียวติดงานนะครับพี่ชมพู่ไม่ไม่มีถ่ายนะครับ ทำไมพี่ป้างพูดน้อยจังคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ พี่ป้างน่ารักขอบคุณครับผม
กินอยู่นะครับ
กินอยู่นะครับ
หาหาของมาหาโต๊ะมาตั้ง
โอ้ตอนนี้รู้สึกปวดแขนนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะเห็นหน้าผอกอนะครับ
เออ
ป้างอาจารย์ขอบคุณครับผม อยู่กับสหายสายแสบนะครับ
ไม่ได้หาหาดังมาตั้งแล้วก็เอาหนึ่งถึงจะพัด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นหน้าผอกอนะครับ เดี๋ยวลองให้พี่เฟิร์สถือนะครับพี่เฟิร์ส
ครับผม
ถือหน่อยครับผม
ปวดแขนเลย
ครับ เจอกับ
เด็กหน่อย
ให้จบก่อน
เด็กหน่อยเขาก็
ระวังจุดคอนะ
เด็กหน่อยเขาเชียร์
ครับพี่แจ็คกับพี่เปียวป้อนหมูกระทะกันหน่อยค่ะตามตามครับตามตามครับ
เออไม่บุ้ยเอาจักบาทนะ
บอสบอส ทำตามเอฟซีทำตามเรากำลัง
ตามตามครับรอรอรอตามตามดิ
ใช่
กำลังดังกำลังดัง
ตามไปเลยแบบ
ทำการนะ
มันเป็นการแสดง
นี่การทำไปเลย
เห็นมั้งครับเห็นผมกับปากมั้งครับเห็นผมกับปากมั้งครับ
มันเป็นการแสดงเข้าใจไหม
ในหนังเออในพวกช่องเจเขาเห็นจูบกันหมดเลย
เอฟซีใช่เหมือนกับหนังช่องต่างๆเขาก็จิ้นกันเอาเร็ว
เดี๋ยว บอกพี่ป้างกับพี่ต้าหอมแก้มกันหน่อยครับ
หอมเหรอครับหอมแล้ว
ตอนไหนอ่ะ
เอาเร็วๆกัน
ทำทำเป็นก้อน
นะ
เทมาทำนี้เทมาทำนี้
เพลงอันนั้นเนี่ย เอาก่อน ชวนหอมแก้มกันหอมที่นี้นะเพื่อบักไม้
เอาครับ เอาเอาไปเจียว
เพราะอะไรครับ
เดียว ไม้เดียว ว่าไปเป่า
แจ็ค ฟังนะ
อ๋อ
บรรยากาศกำลังได้นะครับ
ครับ
น่า
พอใจไหมครับ ตามนัดด้วยผม
ก่อนขึ้น
วางขึ้นไปเก็บวางขึ้นนะครับ
ต้องก่อนขึ้นอีกดิ
กับว่าไหน
พี่เกลรู้สึกไงครับที่พี่แจ็คป้อน
รู้สึกคนแกล้งให้
เขามีความสุขอ่ะ
ดูดูดูเสียงเชียร์จาก เอฟ ซี นะครับ
เนี่ย
กินได้ปะ
ให้พี่เจลดิให้
เนี่ย
ให้พี่แจ็คดิ
แม่นอีหลีบ่หมูแม่นอ่านไปซื่อสิบ่
เอาอีนี่ออก
ไม่ค่อยเห็นพี่เฟิร์สคุยเลยพี่เฟิร์สกินอย่างเดียวนะครับ
เอาลงมั่งเลยเขาปอดกันแบบว่าเอาไม่กล้องไม่เห็น
เบิ้งแล้วเบิ้ง เอาไหมเอาไหมก่อนมาเห็น
เห็นครับ
ว่านว่านลงแพงกล่องลงว่านลงแพงกล่องลงมามามา
เฮ้ยมันกับว่าหนา
คุณอ่ะ
โทษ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 ว่านลง
ดอกน
ไม่เห็น
แพงกล่อง
ะ
อยู่ว่างั้นเนี่ย
ลงไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นดูนะครับ
ว่าไม่น่าหรอก
บอกปังมันกินเลยวะ
อ่ะ
ลองเอาไหมเดี๋ยว
ต้องเห็นหน้าตาโอ้ย
จะจาก
อยากเห็นพี่เจียวหอมแก้มพี่แจ็คพะนะพี่เจียวหอมแก้มพี่แจ็คพะนะ
บ่บ้าจี
เป็นบ้าดิ
ไม่ได้นะครับ
กิน
เอาครับซิ
อัน
ไม่ได้
มซิมซิม
นี้ไม่ได้ครับ อันนี้ไม่ได้ครับ
ก่อนต่อคำนี้คำนี้ก็ได้
ยิ้มมองปากกันก็
ตบตาครับ
เหมือนเล่นเอ็มบีน่ะ
โอ้คุณเอา
กล่องมั่วนะ
กินนะนี่นะเอา
กล่องมั่วนะ
เหมือนเล่นเอ็มบีเร็วเร็ว
เจ๊คือพวกหลังใหม่เจ๊คือหลังใหม่นะก่อนแหมก่อน
เอาถอนมั่วนะปวดแขนปวดแขน
ก่อนไปก่อนไปก่อนก่อนก่อนแล้วนะ
อันนี้มันหลายเธอเลยนะ
ไม่ได้เห็นน้าอื่นนะ
ผมว่าบ่แม่นหรอก
ป้อนแล้วครับเจ็บป้อนเลยเอาเลยครับเอาเลยครับ
สามสี่ action
action โอ้
ยอมไปเรา
แต่นายละ
เอานี่ตาที่ปังนี่ตาที่มัน
บ่สาบ่สา
เนสาผ่านมาผ่านเนสาไหมไหมก็ได้แท้
บ่บ่บ่
พี่เฟิร์สนะครับ เพื่อนกับพี่ตานะครับ
ต้องดู
เยอะๆจ้า
ต้องดูพี่ป้างกับพี่ต้านะครับป้อนกันนะครับ
เยอะๆจ้าพี่มาตัดทรงผมใหม่เหมือนเด็กเลยนะครับ
หอมแก้มกันนะคะ คุณหอมคุณหอมแก้มกันนะคะพวก
กระโปรงเป็นบักขี้เหลือนเลยนะครับ
พี่ป้างกับพี่ต้าหอมแก้มกันหน่อยครับ
เจ้าของว่าเป็นหยังเจ้าของว่าเป็นหยังคือปล่อยให้น้องไปเป็น
เขาจะไป เขาจะไปอ่านเขาเขาเคยหอมแบบ
รักกันนะ
เขา เอาพี่แจ็คถือหน่อยครับ
เดี๋ยวชัดสินี่มาเคยมาเคยก็มาลง
โอ้กันง่ายดิคืออยู่ครับเนี่ยผมกับการนี่แหละไปป่ะครับ
ไปไหมเตาว่าอยากให้พี่เจลจับมือพี่แจ็คมาก
อืม
เอา
ๆไอ้แต่บ่อ่านจ้ะ
ตามเลย
มือเปื่อนนะจับอะไรดอก
อ๋อเตือนนี่กันตัวจับกันตัว
มือเปื่อนจับอะไร
ยังเนี่ย พี่ต้าป้อนหมูให้พี่ป้างหน่อย
จับได้ไหมค่ะ
ครับสิป้องครับ
พี่พี่ป้างป้อนป้อนหมูให้พี่ต้า
ดูดูดู
เอ้ยพี่ต้าป้อนหมูให้พี่ป้าง
ดู
ครับ
นะครับ
ดูดูมานะเออ
นี่ครับ ต้องต้องหุงก่อนนี่
เดี๋ยว
มันจะมันต้องวันก่อน ให้มันต้องวันก่อน
เอาไหมครับเอาไหมครับ
เอาไหมเอาไหม
อยากให้ขอปกป้อนผักผู้ช่วยนะครับ
ขอขอบ้างหวานผู้ช่วยนะครับ
ฝากฝากช่องไม่นะครับฝากช่องไม่ครับ
ฝากช่อง
พอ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 ยายายา
ขากันเลยดีไหมมา
หนักหนัก โอ้ย
กินโชว์นะครับกินยั่วๆจ้า
ไม่
กินน้ำแดงไหมครับ
ไปแล้วไปเอา
บางไปขีบไปขีบเหนือมากเนี่ย
ครับว่าครับครับ เอาตา
เล่นกองเลยวะ เอาไหนเอาไปพักก่อนแบบ เอากระลำ หืม เอาอะไรครับ เอาอะไรครับเอาผักไหนครับ เอาอะไร
อ่าจะเอาผักอะไรนะครับ สวัสดีครับเฟิร์น
ใช่ไม่มีเลยว่ะ
โอ้โห
ยังไม่มีแฟนครับ เต็ม
ครับคุณเป็นมาตรการยังไงนะครับ
เนี่ย
มาตรการยังไงได้กูเปลี่ยนนะ
มาตรการเนี่ย
กูประกาศใส่
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่ป้างกับพี่ต้าเป็นแฟนกันค่ะ
เนี่ย
อยากเห็นพี่เจลเออพี่แจ็คกับพี่เจล จับมือ
ฝากติดตามพุทธา
อยากเห็นพี่แจ็คจับมือพี่เจลจัง
ฝากติดตามพุทธานาคีหน่อยวันที่ยี่สิบหกไปวันที่ยี่สิบห้า
อย่าไปอ่านนะมึง
กูจะได้กันเรื่องก่อนเนี่ยมึงเนี่ย
มีอะไรกันอย่างนี้นะ
เอาหมูมา
เลขกันย้อนเงี้ยวมือนี้ เงี้ยวมือนี้ นะครับ
ฝากติดตามผลงานบ้างเวลาพูด ติดตามเรื่อย
มันคือว่าสั่นหมูไม่ ฟังไหม
พี่ต้ากับพี่ป้างเป็นแฟนกันค่ะ
ใช่ครับ
พี่เจลกับพี่แจ็คก็เหมือนกัน
ๆเหมือน พี่เจกับพี่แจ็คเลย
เหมือนกันกับพี่เจลกับพี่แจ็ค
ฝากติดตามครุธานาคีด้วยนะคะ
พุทธา
เอากับครุธา
พุทธาสี
ครุ
พุทธา
ไม่ใช่คุทา
อี พีสอง
อยากให้พี่ต้ากับพี่ป้างหอมแก้มกัน
เอาเลยครับ
จับมือก่อนจับมือ
จะมืออย่าง
ขออย่าจำไม่ได้
เขาบอกได้เลย
ไอเจียวครับไอแจ็คเป็นแฟนกันเรียกว่าเป็นอีลีครับ
ไม่ค่ะ
เกือบไม่รู้แล้วครับเกือบไม่รู้แล้ว
อร่อยค่ะอร่อยค่ะ
อ่านอ่านเองตอบเองเลย
เมื่อแม่ได้นั่น
บ่หอมแก้มกันก่อน
พี่แจ็คกับพี่เจียวหวานจัง
บ่หอมแก้มกันก่อนอย่าเปลี่ยนเรื่องที่
เขาบอกพี่ต้าอยากให้พี่ต้ากับพี่
คุณคุณนี่หอมแก้ม คุณนี่หอมแก้มคุณนั่นหอมแก้มนั่นนะ
ป้าง
เออเอาวะล่ะเอาวะล่ะเอาวะล่ะ
เอาละเอา
เอาวะ
ถึงกับสตันเลยทีเดียว
เอาเลยไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
รักกันนะ
ไอ้แจ็คโอกาสเนี่ยเนี่ย
เออไอ้แจ็ค
ใช้มุมกล้องใช้มุมกล้อง
เออ
กูตอบอยู่ร้าน
กับบนานะ
โอ้ยอันนี้ว่าแมนมุม
นี้ครับ
นี่ละสีมุ้งไทยมุ้งไทย
เหรอครับเอาจริง
บ่บ่เล่นครับให้บอกตาก็บอกปางหอมแก้มกันก่อน
บ่ขันคอยหอมจอดน้องกัน
เกี่ยวอย่างเงี้ย
ไว้ตั้งได้ขอมาจานให้ให้
เดี๋ยวหอมแก้มพี่แก้มไหมครับ
ตาก็บอกปางนะครับ
หอมแก้มพี่แก้มไหมครับ
จะมัน
จะเห็นหยัง
หอมแก้มหอมแก้มพี่เจียวไหมครับ
ตั้งอันนั้นไม่ ไม่ไม่เอาแต่เอาเอาเส้นปากแจ็คแหมเอาเส้นปากแจ็ค
ได้ปากแจ็ค
แจ็คดีไหมแจ็ค
บ้าเดี๋ยว
แล้วก็ค่อยมาใส่แก้ว
เออเอาเอาเสียเลยเอาไอ้เกียวโอ้โทรศัพท์ผมเนี่ยครับบ้าป่ะ
อันนี้
โทรศัพท์ผมนะ อ๋อ
กูงงอ่ะ
จะเห็นอีหยังเนี่ย
นี่เกาตำมีเก่า
จะเห็นหยัง
ได้
แล้วมันเกิดอีหยังกับความฮัก
ไปตั้งหมูอีก
ฟังนะครับขอบคุณครับกล้องคือบริษัทอ๋อบริษัทเดี๋ยวครับ อันนี้ชัดอยู่ด้วยครับ หอมเลย หอมเลยมิได้หอมเลย มิได้หอมเลยวะเนี่ยเพื่อน
ยังก็
มิได้หอมเลยวะ
แรกแรกก็ตั้งใจหา
ได้จับ
พักก็ตั้งเอาเดี๋ยววะ
อ๋อ
เดี๋ยวใส่เอาหมู
บ่อ่านไปเลย ก็อ่านอยู่นะครับ คือบ่ค่อยชัด
ปากเป็นตาปากเป็นตาย่านแล้วนะ
คือบ่ค่อยชัดเอ้าบ่ชัดหรอครับ อาจจะ ก็ชัดอยู่ดิชัดอยู่ดิเบิดเบิด ชัดวะชัดวะ
เฮ็ดดีๆไปเอียงหลายคนเบิ่งเป็น
ชัดอยู่เนาะ ชัดอยู่ดิครับ
ตาผมเหมือนมาจัด
อาจจะ อาจจะเน็ตช้ามั้งครับในผมในผม อาจจะผมเน็ตช้าครับ เบิ้งครับเบิ้งไปแจกครับให้เฟิร์นมาเอาครับ
ครับผม
ไอ้บางเพลงยังที่สุดไอ้บางเนี่ยนะ ไอ้บางมาเพลงยังที่สุด
ยังก่อน
ยังพันธุ์มีนะครับ
ยังก่อน
มาเพลงยังที่สุด เอา
เอ้ยจำได้จำได้
เอาเพลงสนามก็ ตามมาแล้วครับ พี่เปียวพี่เปียวไม่ว่างนะครับพี่เปียวยุ่งนะครับตอนนี้พี่เปียวกำลังทำอะไรพี่แก๊ก
นอนอยู่เงียนนะครับ
นอนอย่างเงี้ย นอนอย่างเงี้ยมาปะ
ไปเตะกัน
คนยาก เดี๋ยวเราไปหาผอกรนะครับ ผู้ครับ อันพี่เปียวไปยังคือไม่ได้มาหรอครับ
พี่เปียวอ่าติดธุระ ติดธุระไป ช่วยพี่ขนของ
อ๋อพี่เปียวติดธุระนะครับ ไปช่วยพี่ขนของนะครับ ใครจะเห็นอยากเห็นหน้าผอกอผมก็ไม่เห็นนะครับนี่ครับผอกอนะครับ โอ้ โอ้ หอมแม่โอ้ใจเย็นครับใจเย็นก็จะ อ่านไม่หน่อยครับอยากเห็นพี่เจล
เอ้า
พี่ป้างอ่านหน่อยครับ อ่านอยู่นะครับ กำลังอ่านนะครับ อยากเห็นพี่เจลนะครับ
ไม่อยากจะดี
เจ้ามันบอกอย่างว่า
เจล
เป็นบ้าเป็นบ้า สวัสดีค่ะเย้าไก่หลายอย่างเอ้ามีเมียง
ไอ้ฟางไอ้ตายไปไหน
อาจจะเอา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 บ่แม่นเด้อจ้ะบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
รู้ไหมเลย
มึงสิเอาไก่ยังกระดอกเนี่ยพี่แม่นเลย
ดูสายตาของพี่สองทั้งสองคนนะครับ
เขารักกันมาก
พี่ต้า อิหยังเนี่ย พี่ป้างอิหยังเนี่ยอ่านบ่ทัน
พี่ป้างบอกพี่เจลหน่อยว่า
พี่แจ็ครักนะ
พี่ว่าพี่แจ็ครักนะคะรักนะ
อิหยังวะ
ว่าไงเป็นหน่อย
ไก่โพด
เอาเอาเนื้อสดเด้
ผมเหมือนกันครับ
สวัสดีพะนะสวัสดีคือกาบา
อืมไอ้แจ็คเปียกข้างห่วงแล้วเหรอ
อ๋อ เราจะทิ้งกล้องให้พี่ต้าถือนะครับเดี๋ยวพี่ต้าอ้วนนะครับ
บ่ว่างบ่ว่าง
โอ้ตาปังกูซ่านี่นะเพื่อน
บ่บ่บ่
อยากให้พี่ต้าป้อนผมไหมครับ นี่นะครับ
ป้อนไข่ป้อนกูซะ
นั่นโอ้
ว่าเขายังว่าหอมแก้มกันอยู่นะครับ
อ่ะ ฝากกล้องให้พี่ต้านะครับ เอาไปพี่ต้า ให้ผอกรนะครับ
อะไรครับไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
เขาเรียก
เขาเรียกว่าอะไรครับเห็ดอะไรครับเห็ดเค็มไหมครับ
เห็นชื่อ เห็นเดียวเห็นชื่อ
ครับ
เอากินยั่วๆหน่อยกินเห็ดยั่ว
เห็ดยั่วๆจ้า
พวกเราผมกินเยอะๆครับเนี่ย
นี่เราเป็นร้านร้านของปีกแดงเลยนะครับไปมาประมาณมาเลยนะครับ
ๆร้านคือ หน้าเตา
หน้าเตา
ตรงข้ามวันจังเรามาโปรโมทให้
เนี่ย
อาหารอร่อยแล้วก็สะอาด
คุณภาพ
อร่อยหอยใหญ่ไข่แดง
หอยใหญ่
สะอาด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 นะครับ
หอยใหญ่ไฟแดงครับ
หอยใหญ่
ถ้าเจ้าของร้านดูอยู่ก็
สามารถสนับสนุนพวกเราได้
สนับสนุนพวกเราได้นะฮะ
หมูสไลด์หรือว่ากุ้งนะครับ สามารถส่งให้พวกเราได้ ทาง เอส เอ็ม เอส
ส่งหมูสไลด์
เวลาเราออกกองถ่ายเหนื่อยๆเราก็ขอสักชุดสองชุดนะฮะ
เราก็จะเข้ามาร้านนี้แหละครับ
กับพี่เจียวสองคนเอา
พี่แจ็คบอกว่าอยากสมัครสมัครงานร้านนี้ จะได้ไม่ต้องเที่ยวสารคาม
จะมาหาเงินไปแต่งพี่เดียวนะ
จะเก็บเงินแต่งนะฮะ
จะเก็บเงินเองนะครับไม่
เอาพี่ป้างอยากกินยั่วๆไหม
ผมแบบผมกินเยอะๆผมเศร้ากินเยอะแล้วผมเบื่อแล้วนะ
เออบอกกจะอ่านให้ ชื่ออะไรกันคะ
เจล
ผมชื่อเฟิร์สครับ
เจลค่ะ
พี่แจ็ค พี่แจ็คอะไรเนี่ย
แจ็คหอมพี่เจลหน่อย
กอมพี่เจล
กอดกอดครับกอด
ป้อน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 
แจ็คกอดพี่เจลหน่อย
บอกว่าป้อน
เพื่อผมอยากกินยั่วๆจากข้างนะ
อ๋อป้อนป้อนพี่เจล
เพื่อผมอยากกินยั่วๆจากข้างนะ
ป้อนแล้วค่ะป้อนแล้ว
เหรอเนี่ยครับ ยั่วๆจากข้างนะครับ
บอกเขาไปเห็นคนอาจจะเขามาไหม
แล้วครับกินคุณวายครับเนี่ย
จิ้มอร่อยนะครับร้านนี้ เอาเคปไว้ครับ
ไม่ไม่เอา
ด้วย
เคปไว้เคปไว้
อย่าผวนนะครับขอร้อง
อากินกินแบบ มันคือหมูที่อร่อยมาก
ช่องช่องใหม่ของ
ผมผมมาผมมาพอกอกินเนี่ยพอกอทำเหมือนมากเลย
โอ้บอส
ดูแก้มพี่ต้าครับ ดูแก้มพี่ต้า
ดูเหนียงกันเหนียง
ดูครับผมจะกิน
ก็เป็น
เหนียงพี่ตา
กินหมูดิบครับ
เหนียงตัวเองก็เยอะเหมือนกัน
เดี๋ยว
เละนะครับเละเละเลยครับ
คือว่าผมผมตอบฝากวลีนะ วลีไทยนะครับ
อย่าลืมนะครับติดตามช่องใหม่เรานะครับ
เน็ตถึงก็มีปัญหาอะไร
ท่านเนี่ยฝากคุณซ้ายอยู่เลยครับ ติดตลกนะครับแต่ว่า
อันนั้นแหละเอาพี่พี่แจ็คเอาไปเดี๋ยวเราปิดคลิปพี่แจ็ค เอาไปปิดคลิปกับพี่เจลไป
อ่าเอาไปก่อนนะก่อนก่อน
อ๋อ
ก่อนเกียร์
ปิดก็ ก่อน
นะครับ ก็ฝาก
ฝากไว้กับ
ฝากติดตาม
ฝากติดตามการแต่งของเราสองคน
ขอสองคนขอสองคน
การหนัก
เบื้องหน้านะ
กูที่ใดกันนี่ดีกันดี
ฝาก ติดตาม
อย่ายุนะคะอย่ายุ
ติดตามอะไร
เฮ้ยครับ
พุทธานาทีนาคีนะคะ
ติดตาม พุทธานาคี อี พี
อี พี สองค่ะ
สองนะครับ
จะมาวันที่ยี่สิบ
พี่เกียวจะยืน
จะมาวันที่ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าเดือนนี้ป่ะครับ
งานบัว
เดือนนี้มีนาเนี่ย
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
เอาห้ามกรา
เออ
มีนานะ
มกรานี้
ยี่สิบห้ามกรานี้นะครับ
พร้อมกับแอปเจ๋ง
พร้อมกับ
แอป
F F
แอปแอป
F
แอปพลิเคชัน
เคชั่นนะครับ เจ๋งๆนะครับ
คลีนเนอร์
เอา
ใจเย็นหมดตาใจเย็น
ๆแอปเคลียร์ขยะเคลียร์โทรศัพท์
แอป แอปเคลียร์ แอปเคลียร์ขยะนะครับ
เคลียร์แอปล้าง
ก็ ฝากติดตามช่องพวกเรานะครับ ปีกแดง แอคเตอร์ และ เอ็ม วี ดี ซีรีมอนนะครับ
และพุทธานาคีช่องอะไรดูป้อง
พุทธานาคีจะออก ออกช่อง
เอ็ม วี ดี
ช่อง เอ็ม วี ดี ซีรีมอนนะครับ แต่ แต่
แต่ยัง
แต่อะไรแต่ผมก็รักพี่เจล
แต่ยังก่อนครับ อัน
อะไร
ผมว่าปวดแขวอะ
เบื้องหลัง
งานแต่งจะอยู่อีกช่องแต่งานแต่งงานแต่งจะออกปีแดง
เออเบื้องหลัง แต่เบื้องหลังนะครับ จะออกปีกแดงแอคเตอร์นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
งานงานแต่งเดย์แจกออกช่องไหน
แล้วก็ฝากติดตาม เราสองคน ฝากติดตามเราสองคน
ฝากตามคู่
จะมาเคลียร์
จิ้นเราสองคนจะมาเคลียร์ประเด็นงานแต่ง
จะมาเคลียร์ เรื่องงานแต่ง
ไปละ
เพราะที่เราจะถ่ายตรงนี้ไง
จะถ่ายวันจันทร์เนี่ย
ถ่ายนี่ไง
ถ่ายวันจันทร์
เอ้ย
เออกับเบ้าไปนั่นละ ในวันที่ยี่สิบห้าเหมือนกัน
ในวันที่ยี่สิบห้ายังก่อนครับ
จะมาเคลียร์ประเด็นงานแต่ง
เราสองคนจะมาเคลียร์ประเด็น
เราวันที่ยี่สิบห้านะครับ เรา
เราสองคน
เราเราสองคนนะครับ
มาเคลียร์ประเด็น
จะมาเคลียร์ประเด็น
ที่กำลังคุยกันเรื่องพวกเราจะแต่งงานกันจริงหรือไม่
ครับ ตามนั้นแหละครับ
เอามันไม่กับพอ
ตามนั้นแหละค่ะ
มันไม่ได้ยิน
ได้ไหม พี่ป้างล่ะปะนะ
มามาเดี๋ยวข่อยซอยไหม
พี่เกียวศพ
คุณซอยเลยครับ
ซบไหล
ก็คุณซอยเลยปะ
โอ้
เอาเจ้า
หวาน <laughs> หวานครับ
เกี่ยวกับอะไร
นี่เป็นความจริงครับ ครับซบแล้วนะครับ
เหล็กของสูงเลย
ก็ อยากให้พี่ต้าป้อนพี่ป้างด้วยปาก
บุ
ค่ะ
ยป้อนด้วยปากอันนี้เด็ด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 
ป้อนด้วยปากนะครับ
ใจเย็นครับ
เอาจริงๆเลยครับ
ยัง
เอาผมโดน
อ่ะปิดคลิปนะครับ
ไม่ครับป้อนด้วยปากครับ
ในวันในวันจันทร์ที่ยี่
ผู้กับ
ย่อๆครับ
ผู้กับ
ยั่วๆครับ
ผู้กับ เอฟ ซี บอกให้ป้อนด้วยปากครับ
พี่เจียวขออนุญาต
ปางกับตาครับ
สักไหร่หน่อยครับ
เดี๋ยวมันจะมีเกมอยู่ มันจะมีเกมป้อนในปากอยู่
นี่นี่นะครับ พี่เจียวสักไหร่นะครับ
ซบไหนค่ะ
เพื่อจะได้ปิด
มา กินกัน
อันนี้เป็น ภาพภาพใช่ไหมสอง อ่ะจูบเลย เป็นยังสิไปหาชุดแต่งงาน เอา
ดูดินะ โอ
วันนี้พ้วกเราก็วันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
และขอขอบคุณผู้กำกับนะครับที่มาพามา
เลี้ยงวันนี้นะ
เปวันนี้ครับ
อย่า
ครับ
ชาบูวันนี้นะครับ
ลืม พรุ่งนี้เราจะเคลียร์ประเด็นพี่แจ็คกับพี่เจียวนะครับ เรื่องแต่งงาน เรื่องเรื่อง
เรียก
เรื่องแต่งงานนะครับ
ยี่ห้าไม่ใช่เหรอครับ
ครับ
ยี่มา
แต่ว่าเราจะลงวันที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้านะคะ
ลงวันที่ยี่สิบห้านะครับ จะเคลียร์
พร้อมกับพุทธ
ประเด็นนะครับว่าจะเป็นยังไงก็ ฝากติดตามชมด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้
สำหรับคลิปนี้
ขอลาไปก่อนนะครับ
พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ไป
จับมือกันก่อนนะ
จับมือกัน
จับมือกันพี่เจียวพี่แจ็คเออพี่เจียวพี่แจ็ค
จับมือ จับ จับนะ
เนี่ย แจ็คครับแจ็คแจ็ค
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย ตายสู้
อาการหนักเลย
นะ